ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ การบริหารจัดการขยะ เรามารู้จักประเภทของขยะกันก่อนนะครับ หนึ่ง ขยะย่อยสลาย คือขยะเน่าเสียและขยะย่อยสลายได้เร็ว นำมาทำปุ๋ยหมักได้ เช่น เศษผัก เศษอาหาร สอง ขยะรีไซเคิล คือ ของเสียบรรจุภัณฑ์วัสดุเหลือใช้ที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ เช่น แก้ว กระดาษ กระป๋อง เครื่องดื่ม เศษโลหะ เป็นต้น สาม ขยะทั่วไป คือ ขยะประเภทอื่นๆ ที่ย่อยสลายยาก ไม่คุ้มค่าถ้านำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ เช่น พลาสติกห่อลูกอม ถุงพลาสติกเปื้อนเศษอาหาร เป็นต้น สี่ ขยะอันตราย คือ ขยะปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อม ได้แก่ หลอดไฟ ขยะปนเปื้อนสารพิษที่ติดไฟได้ง่าย กระบวนการคัดแยกขยะโดยใช้หลักการ สาม อาร์ หนึ่ง ลดการใช้ สอง ใช้ซ้ำ สาม รีไซเคิล เรามาดูกันนะครับ กระบวนการคัดแยกขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ คืออะไร หนึ่ง ลดการใช้ คือการปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงสิ่งของบรรจุภัณฑ์ที่จะสร้างปัญหาขยะ ปฏิเสธการใช้บรรจุภัณฑ์ฟุ่มเฟือย รวมทั้งขยะที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เช่น กล่องโฟม ถุงพลาสติก หรือขยะมีพิษอื่นๆ สอง ใช้ซ้ำ การใช้ซ้ำเป็นการที่เรานำสิ่งต่างๆ ที่ใช้งานไปแล้ว และยังสามารถใช้งานได้ กลับมาใช้งานอีก เป็นการลดการใช้ทรัพยากรใหม่ รวมทั้งเป็นการลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้นอีกด้วยนะครับ เช่น การใช้ถุงผ้า การใช้กระดาษสองหน้า การใช้ขวดน้ำของตนเอง เป็นต้น สาม รีไซเคิล เป็นการนำวัสดุต่างๆ เช่น กระดาษ แก้ว พลาสติก เหล็ก อลูมิเนียม มาแปรรูปโดยกรรมวิธีต่างๆ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ยังเป็นการลดการใช้พลังงาน และลดมลพิษที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ เรามาดูประโยชน์ที่จะได้รับกันเลยนะครับ ช่วยลดปริมาณขยะ เพราะเมื่อคัดแยกขยะรีไซเคิลได้ จะเหลือขยะจริงๆ เพื่อนำไปกำจัดน้อยลง ช่วยลดปริมาณการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร โดยการรีไซเคิล ซึ่งบางอย่างสามารถขายและช่วยเพิ่มรายได้เล็กๆน้อยๆอีกด้วย ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เกิดมลพิษต่อโลกน้อยลง เป็นไงบ้างครับ การบริหารจัดการขยะทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ลองกลับไปทำดูกันนะครับ